วันนี้วันหยุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า เราจะทำอะไรวันหยุดนะคะ ค่ะ อันนี้แล้วก็ใส่ไส้กรอกแฮมนะคะ พอดีมันมี แหนมนะคะ แหนมหมูหรือแหนมเนื้อไม่แน่ใจ เหลืออยู่นิดหน่อยก็ใส่ลงไปด้วยเลย
ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ไข่แล้วนะคะ ไข่ที่ตอกไว้ก็คือสองฟอง แล้วก็เริ่มใส่เครื่องปรุงได้เลย นี่จะกะเอานะคะซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมนะคะ ซอสปรุงรสนิดหน่อย ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ข้าวเลยค่ะ ก็จะมีกลิ่นไหม้ก้นๆกระทะนิดหน่อยนะคะ จะหอมดีนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ต้นหอมนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ แต่ในตู้เย็นเนี่ยวันนี้เราไม่มี มะเขือเทศ เราก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ ก็คือเป็นเมนูล้างตู้เย็นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็ร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้มีเพิ่มมา นี่ค่ะ แกงส้มค่ะ ซื้อแกงถุงมาแล้วก็ ทานไม่หมดนะคะ ก็เลยเอามาอุ่น มาทานด้วยกันนะคะ
ค่ะนี่ก็เป็นอาหารมื้อเย็นของเรานะคะ ก็เมนูเดิมนะคะ เพราะว่า ซื้อไส้กรอกเอ่อไส้กรอกแฮมมานะคะมาเยอะ แล้วก็ปกติมื้อเย็นเนี่ย ไม่ค่อยทานแป้งนะคะ วันนี้ก็เลยมีเมนูยำนะคะ วันนี้จะยำไส้กรอกง่ายๆอะค่ะ
ก็กะว่า จะ ทำยำแล้วก็ กินกับผักนะ
ต่อไปนะคะก็จะหั่น นี่ค่ะ มะเขือเทศนะคะ นี่เพิ่มสีสัน บางครั้งต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเสียง อืม เรานี่คือจะเป็นคนที่ บางทีก็เสียงเต็ม บางทีก็อาจจะดูไม่ค่อยมีเสียงนะคะ สาเหตุเกิดมาจากเป็นภูมิแพ้นะคะ แล้วอีกอย่างคือเป็นกรดไหลย้อนนะคะ กรดไหลย้อนนี่คือเวลาแบบเสมหะมัน มันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะมาอยู่ที่ลำคอนะคะ พออยู่ที่ลำคอแล้วเวลาจะพูดออกมาทีนึงมันก็จะแบบ สิไม่เต็มเสียงอะค่ะ มันเหมือนมีอะไรที่แบบ พูดแล้วแบบไม่ชัด ไม่ค่อยชัดนิดนึงอะค่ะ ก็ลำ ต่อไปก็เป็นขึ้นช่ายนะคะ ยำก็ต้องมีขึ้นช่ายนะคะ เพื่อความหอม อันนี้คือถ้าทำทานเองนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ใครจะใส่มากน้อยแค่ไหน ไม่ว่ากันนะคะ วันนี้ก็จะลง
แล้วก็นี่นะคะ คือปกติเนี่ยจะจะชอบทานผักอยู่แล้วนะคะ จริงๆเอาผักพวกนี้ ทานต่างหากก็ได้นะคะ แต่ว่า สูตรเรานี่คือ ใส่ไปเลย ขี้เกียจอะค่ะ ขี้เกียจทานแยกนะคะ ก็จะหั่นยำไปเลยค่ะ มันจะได้แบบคลุกเคล้ากับน้ำยำนะคะ อีกอย่างที่จะใส่ก็คือผักเนี่ยค่ะ ปกติแล้วคือคนทั่วไปเขาก็จะเอาไปทานแยกเนาะ เราไม่แยกค่ะ หั่นยำไปด้วยเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ มะนาวนะคะ ยำก็ต้องมีมะนาวนะคะ เปรี้ยวๆ
นี่นะคะ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนปรุงรสนะคะ อันนี้คือ พริกนะคะ พริกสามเม็ด ปกตินี่คือเป็นคน คือชอบชอบกินเผ็ดอะค่ะ แต่ว่า ตอนนี้เป็นกรดไหลย้อนก็เลยต้อง ลดปริมาณลงนิดนึงนะคะ อันนี้เหลือแค่สามเม็ดนะคะ แล้วก็ สูตรเราอาจจะไม่เหมือนใครหรืออาจจะเหมือนก็ได้นะคะ อันนี้คือน้ำปลาผสมซีอิ๊วขาวนะคะ เพราะว่าปกติคือถ้าใส่น้ำปลาอย่างเดียวเนี่ย มีความรู้สึกว่ารสมันจะไม่กลมกล่อม แล้วก็ใส่ผสมกันเนาะ
แล้วก็น้ำตาล นี่ตัดน้ำตาลหน่อยนึง แล้วก็คนนะคะ
นี่ค่ะ มะนาวนะคะ บีบไปเลยค่ะ ใครชอบเปรี้ยวก็ บีบเปรี้ยวนะคะ ใครชอบเค็มชอบหวาน ใส่ตามใจเลยค่ะ ก็คนนะคะ ให้มันเข้ากัน
เอ่อ เมื่อเราชิมรสชาติว่าโอเคแล้วนะคะ ก็ใส่ผัก อันนี้แล้วแต่เราจะใส่เลยนะคะ เพราะว่า จะบอกว่าในตู้เย็นเราเนี่ย ไม่มีหอมใหญ่นะ ก็ใส่เท่าที่มีอะค่ะ อยากใส่อะไรก่อนก็ใส่ไป คน คนให้เข้าเข้ากันนะคะ ภาชนะจะเล็กไปนิดนึงนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ให้หมดเลยค่ะ ซึ่งมันจะล้นๆนะคะ ค่อยๆคน นี่นะคะ คนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เสิร์ฟใส่จานได้เลยนะคะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะกินกับสะเดานะคะ อาจจะกินไม่เหมือนคนอื่นนะคะ แต่ว่าเป็นคนชอบชอบกินสะเดานะคะ เป็นคนไม่ชอบหวาน คือไม่ไม่ชอบอาหารหวานๆมากๆค่ะ ก็เลยกินสะเดาน้ำปลาหวานไม่เป็น ก็เลยนะคะ ใช้สะเดา กินกับน้ำพริกอะไรก็ได้ แต่ห้ามหวาน นี่ค่ะ วันนี้ก็มีทั้งหมดสองเมนูนะคะ ก็ขอลาไปด้วยเมนูนี้นะคะ เดี๋ยวลงคลิปให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ